สวัสดี FC โน เนม ไทบ้านครับ วันนี้มากับทีมงานภูคีกองยาว จะไปทำการแสดงที่อำเภอสีชมพูครับ จังหวัดขอนแก่น ทีมงานของเราทีมงานคุณภาพครับ เดินทางด้วยใช้รถสองแถว นี่หัวหน้าทีมงานครับ ผู้ไม่พูดกับใคร
ยิ้มหวานๆนะแม่เนาะ
ย้อนหยังย้อนเมาอ่ะ ย้อนเมาดิ
มากับหลากหลายสปีชีส์ครับ หลากหลายอายุ
20ชีวิต
20 ชีวิตด้วยกัน
หลากหลายอายุ80ก็มีมา
รวมกันเป็นพันปีครับพันปีได้ กำลังเดินทางครับตอนนี้ กำลังเดินทาง มากันหลากหลายรูปแบบครับ นี่ครับคนจะบวชวันนี้ครับเนี่ย คนจะบวชคนจะบวช คนจะบวชวันนี้ครับ วันนี้จะบวชใกล้นิดนึงครับวันนี้ นี่ครับทีมงานของพวกเรา
บวชหลายพรรษาอยู่เลยที่
ทีมงานคุณภาพครับ
จะบวชจำพรรษา
จะบวชจำพรรษาครับ เพราะว่า เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วครับ ไม่มีสิทธิ์ได้เมียแล้ว นี่ครับ คนที่จะบวชวันนี้ หัวไม่ต้อง
โอ้ยบ่ยิ้มเลย
นะครับ
ไปไหนนะไปไหนเนี่ย
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน นี่ครับ
แมงขี้นาคครับ
แมงขี้นาคครับ
โอ้ยมันขี้นาคแท้
แมงขี้นาคมาตัวหนึ่ง
ครับไปด้วยกันครับไปด้วยกันไปด้วยกันครับโยนของเงี้ยสู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ เท่าไหร่เฮ้ย
เดี๋ยวเอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ
ส่งไปไหน ส่งไปไหน
ส่งไปเยอะส่งไปเยอะ เดินทางครับเดินทาง เจ้าภาพรอได้เลยครับรอได้เลย รอหากับข้าวกับปลา <laughs> เพราะว่าทีมงานเรายังไม่กินข้าวสักคนเลยวันนี้
อย่าลืมแจ่วพริกผงมาดิ
อย่าลืมแจ่วพริกผงครับใส่ข้าวคั่วเยอะๆทีมงานเราชอบครับทีมงานเราชอบ
โอ้คนมาแบบนี้คุยหมดเลย
ส้มตำไม่ชอบชอบแต่ใส่ห่างนะ
มีครับมีหวานด้วยหวานมะอือหวานมะอือครับหวานมะอือ คาดว่าจะได้กินแกงเห็ดขมครับวันนี้ <laughs> ไปที่ต้นอาจจะได้กินแกงเห็ดขมก็ได้
ว่าแล้วมาสิพอ
ติวแล้วติว
ครับระวังระวังหมวกปลิวครับระวังหมวกปลิว
อย่าเด้อ
ทีมงานของเรามืออาจารย์มือเบสครับเท่กว่าเพื่อนครับเท่กว่าเพื่อน อาจารย์มือเบส เดินทางครับเดินทาง บรรยากาศเดินทางของทีมงานผู้ขี่กองยาวบ้านดอนครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ติดต่องานนะครับติดต่องานได้ รับแห่ ทุกงานครับ งานขึ้นบ้านใหม่ก็ไปครับ ลูกไปทหารก็ไปครับงาน รับหมดครับรับหมด ตอนนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนสักเล็กน้อยครับ เพราะว่าขี่รถ
งานเอาเสาลงหลุมก็ไปค่าเขาจ้างมาท่าน
ฮะ
งานเอาเสาลงหลุม
งานเอาเสาลงหลุมโอ้คืองานอะไรครับ
งานนั่นแหละ
งานนั่นแหละ งานนั่นแหละ
เสาลงหลุมก็ปลูกบ้านเหรอ งานปลูกบ้าน
ครับเดินทางครับเจ้าภาพรอได้เลยครับรอได้เลย ทีมงานของเราเดินทางอยู่ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ